หน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการ
ขอเสียงผู้ที่อยากเปลี่ยนประเทศไทยก้าวไกลทั้งแผ่นดินหน่อยครับ ขอบคุณครับ ผม รังสิมันต์โรม ในวันนี้ ได้รับความไว้วางใจ จากพรรคก้าวไกล ให้มาทำหน้าที่เป็นโฆษกของพรรค ขอบคุณครับสำหรับความไว้วางใจ ผมจะทำหน้าที่ในการผสานดวงใจของพวกเราทุกคนพี่น้องประชาชนทุกคนเข้ากับพรรคก้าวไกลเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ในวันนี้นะครับ ผมอาจจะเป็นโฆษกใหม่ป้ายแดง แต่ผมยืนยันกับพวกเราทุกคน ว่าในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองแบบนี้ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และการทำหน้าที่ของผมในครั้งนี้ ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมยังมีรองโฆษก คนแรกที่ต้องขออนุญาตแนะนำกันหน่อย คนคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว นั่นก็คือสสมิ้นสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยาสสก้าวไกลจากนครปฐม คนต่อไปไม่กล่าวถึงไม่ได้ คนคนนี้เพิ่งผ่านเลือกตั้งมาหยกๆไปอยู่ใกล้ๆกลิ่นอายยังคล้ายๆอยู่ที่หลักสี่ คนคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นครับคุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณ ปรบมือหน่อยครับ พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน เหลืออีกไม่ถึง1 ปี เราก็จะได้มีโอกาสเลือกตั้ง แต่ต้องพูดกับพี่น้องอย่างนี้ว่า1 ปีเนี่ยมันคือระยะเวลาระยะยาว เพราะมันไม่แน่ ที่รัฐบาลเฮงซวยที่ไร้ผลงานแบบนี้เผลอๆมีเลือกตั้งตั้งแต่ปีนี้ เพราะขนาดสสพรรคตัวเองยังไม่อยากจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลย นี่ การประชุมครั้งนี้จึงไม่ใช่เป็นแค่การประชุมตามกฎหมาย ไม่ใช่เป็นการประชุมตามข้อบังคับของพรรค แต่วันนี้ที่เรามาร่วมรวมตัวกันที่นี่เพราะสิ่งที่เราต้องการเห็นคือการนับถอยหลังระบอบปรสิต คือการนับถอยหลังระบอบประยุทธ์ พอกันทีประยุทธ์จันทร์โอชานี่ต่างหากคือสารสำคัญที่เวทีของพรรคก้าวไกลพยายามสื่อ พี่น้องครับ เมื่อพูดถึงการเลือกตั้ง สิ่งที่จะต้องตามมาก็คือ แล้วผู้สมัครแบบไหน ที่พรรคก้าวไกล กำลังจะเสนอให้กับพี่น้องประชาชน คุณสมบัติแบบไหน คือคุณสมบัติที่มีความเหมาะสมในการสรรหาบุคคล เพื่อเป็นตัวแทนของพวกเรา ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวคุณสมบัติแบบไหนคือตัวแทนของพวกเรา ผมขอเล่าชีวิตของผมนิดหน่อย สมัยที่ผมเป็นนักกิจกรรมทางการเมือง ก่อนที่จะมีพรรคอนาคตใหม่ ผมเองเส้นทางการต่อสู้ ผ่านคุกผ่านตารางมาก็มีบ้าง ถูกจับดำเนินคดีมาก็หลายหน วันหนึ่งตอนที่ครบรอบ4 ปีการรัฐประหาร เราในฐานะกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง อยากจะชักชวนพี่น้องประชาชนรวมถึงอดีตนักการเมืองทั้งหลายให้มาสู้เคียงข้างประชาชน เพราะทุกคนในสังคมต้องช่วยกันหยุดระบอบเผด็จการ ปรากฏว่าวันนั้นเราถูกสลายการชุมนุม ผมถูกเอาตัวไปที่สน.ชนะสงคราม สิ่งที่ผมเห็นในวันนั้น คือการต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว ของประชาชน ผมเจ็บปวด ชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะตัดสินใจมาเป็นนักการเมือง ตัดสินใจวันนั้น ว่าในเมื่อไม่มีนักการเมืองในวันนั้นผมก็จะเป็นนักการเมืองในอนาคตที่ร่วมต่อสู้ไปกับประชาชน ผมอดคิดไม่ได้พี่น้อง ผมอดคิดไม่ได้ ถ้าวันนั้นทุกองคาพยพของสังคมช่วยกันต่อสู้ บางที รัฐบาลวันนี้อาจจะไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชา บางที เราอาจจะหยุดการสืบทอดอำนาจไปแล้วก็ได้ นั่นจึงเป็นเหตุผล เมื่อวันที่ผมได้รับโอกาสจากพรรคอนาคตใหม่ ผมก็สู้หัวชนฝา นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องอภิปรายป่ารอยต่อ นั่นจึงเป็นเหตุผล ว่าทำไมผมต้องพูดเรื่องตั๋วตำรวจ นั่นจึงเป็นเหตุผล ว่าทำไมผมต้องพูดเรื่องดาวเทียม และนั่นจึงเป็นเหตุผล ว่าทำไมผมต้องพูดเรื่องการค้ามนุษย์ เพราะสิ่งที่ผมทำคือนักการเมืองที่ผมอยากเห็นในวันนั้น แต่พี่น้องทราบไหมครับ การต่อสู้เหล่านี้ ผมไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเลย ผมต้องขอบคุณสสของพรรคอนาคตใหม่จนถึงพรรคก้าวไกลในวันนี้ที่สนับสนุนการทำงานของพวกเราของพรรคก้าวไกลมาอย่างด้วยดีผมไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเลย นี่คือความภาคภูมิใจ ของผม แล้วมากไปกว่านั้นพี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ไม่ใช่แค่สส ที่ทำให้การต่อสู้ของเราเดินไปข้างหน้า ต้องปรบมือให้กับสมาชิกพรรคต้องปรบมือให้กับประชาชนที่ตาสว่างและเขารู้แล้วว่าประเทศนี้มันเป็นยังไง พี่น้องครับ อีกไม่ถึง1 ปี วันนี้เรากำลังคุยอยู่ในบรรยากาศที่ว่า ตกลงจะเป็นประยุทธ์หรือประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรี เอาไม่เอา ประเทศไทย มาถึงจุดที่เราต้องเลือกว่าจะเอาประยุทธ์หรือเป็นประวิตรนายกแล้วเหรอ พี่น้องครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้ เรากำลังจะบอกทั้งสองคนว่า ไอ้ที่ไปตกลงกันไปคุยกันว่าใครจะเป็นนายกพรรคก้าวไกลไม่สนใจเพราะเราจะเอาพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี แต่พี่น้อง พูดกันถึงตรงนี้ก็ต้องสารภาพกันตรงๆเพื่อจะบรรลุวัตถุประสงค์นั้น คุณสมบัติที่ต้องมี ต้องบอกว่าเราต้องอาศัยความกล้าเป็นอย่างมาก กลับไปในสิ่งที่ผมพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั๋วช้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้ามนุษย์ พี่น้องคิดจริงๆหรือว่าผมคือนักการเมืองไทยคนแรกที่รู้เรื่องนี้ ผมไม่ใช่นักการเมืองไทยคนแรกที่รู้เรื่องนี้ ผมอยู่ในสภามา3 ปีกว่าๆสิ่งที่ผมรู้ก็คือทุกคนในสภารู้ว่าประเทศไทยเป็นอย่างไร ทุกคนในสภาไม่ว่าจะเป็นสสมากี่สมัยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศของพวกเรา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาที่ผ่านมามันคือความกลัว ความกลัวมันกัดกินสภามันทำให้นักการเมืองที่ควรจะเป็นตัวแทนของประชาชนกลับกลายเป็นว่าเขาต้องไปสยบศิโรราบกับคนที่เป็นชนชั้นนำไม่กี่คน แล้วการสยบศิโรราบแบบนี้นำไปสู่อะไร มันทำให้ข้าราชการดีๆอย่างพลตำรวจตรีปวินต้องลี้ภัย มันทำให้อีกหลายหลายคนที่ต้องการเห็นประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยต้องลี้ภัย นี่คือราคาที่เราต้องจ่าย ถ้าเราไม่ทลายทุนผูกขาด ถ้าเราไม่ปฏิรูปกองทัพ ถ้าเราไม่จัดวางสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เหมาะสมต่อระบอบประชาธิปไตยคนอย่างคุณปวินจะไม่มีวันได้กลับบ้านเกิดอย่างแน่นอน นี่คือภารกิจ ของพรรคก้าวไกล ผู้สมัครที่อยู่ตรงนี้ฟังขนาดนี้ ยังอยากจะเป็นผู้สมัครอยู่ไหม ผมเชื่อเต็มร้อย ว่าการคัดเลือกผู้สมัครครั้งนี้มองจากภารกิจแบบนี้ทุกคนสู้ถวายหัว แล้วถ้าเราล้มเหลว พี่น้องครับ ถ้าเราล้มเหลว เราอาจจะเห็น ลูกหลานของเรา เป็นผู้ลี้ภัยคนต่อไป ถ้าเราล้มเหลว จะมีคนในครอบครัวของเราถูกตามล่า เราจะยอม ให้ล้มเหลวหรือไม่ ถ้าไม่ยอมให้ล้มเหลวก็เลือกก้าวไกลทั้งแผ่นดินสิครับ พูดมาถึงตรงนี้ หลายคนก็อาจจะบอกว่า นักการเมืองที่ไม่เกรงกลัวต่ออำนาจมืดเอ๊ะเป็นวาทกรรมหรือเปล่า เป็นคำพูดที่จับต้องไม่ได้หรือเปล่า ผมก็อยากจะตั้งคำถามแบบนี้ ตั้งคำถามว่าที่ผ่านมา80 กว่าปีที่เรามีประชาธิปไตย ถามว่า มันไม่มีคนเสนอนวัตกรรมที่ดีเหรอ ไม่มีคนเสนอนโยบายทางเศรษฐกิจที่ดีเหรอ แต่ที่ประเทศไทยมันไม่เปลี่ยนไปเพราะมันเจอตอ ที่เราอยู่ที่เดิมแบบนี้เพราะเราเจอตอ แล้วจะไม่ให้เรียกความกล้าหาญของนักการเมืองแล้วเราจะเปลี่ยนประเทศไทยได้อย่างไร ความกล้าหาญ จึงเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนที่จะเป็นนักการเมือง พอได้แล้วกับการให้ประชาชนต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว พอได้แล้วกับการหวงที่นั่งพอได้แล้วกับความรู้สึกว่าสู้สู้ไปเดี๋ยวก็ถูกยุบพรรค แล้วจะมีพรรคการเมืองทำไมถ้าไม่คิดจะทำอะไร ถ้ากลัว ก็จงอย่ามาเป็นนักการเมืองแค่นั้น ผมพูดมาถึงตรงนี้ ไม่ได้หมายความว่าต่อไปนี้ คนที่จะมาลงเป็นสสของพรรคก้าวไกล ทุกคนต้องพูดเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ผมไม่ได้พูดแบบนั้น ผมไม่ได้บอกว่าคนที่จะมาเป็นสสพรรคก้าวไกลจะต้องพูดเรื่องป่ารอยต่อพูดเรื่องตั๋วช้างผมไม่ได้หมายความแบบนั้น คนคนนั้นอาจจะพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมเหมือนพี่ต้นก็ได้ คนคนนั้นเขาอาจจะพูด เรื่องสวัสดิการก็ได้ คนคนนั้นเขาอาจจะพูดในเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศก็ได้ เขาอาจจะพูดเรื่องอะไรก็ได้แต่สิ่งพื้นฐานที่เขาต้องมี คือไม่กลัว นี่คือสิ่งพื้นฐานที่ต้องมี คือไม่กลัว แล้วผมเชื่อจริงๆพี่น้อง ผมเชื่อจริงๆว่าถ้าเราทำภารกิจนี้สำเร็จ เราสร้างนักการเมืองที่กล้าหาญเข้าสู่สภาได้ ประเทศไทยไม่ใช่แค่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปแล้วไม่กลับมาที่เดิมอีกแล้ว เอาไม่เอา สุดท้ายนี้ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ ทั้งหมดที่ผมพูดมา ราคามันแพง ผมเองสสเบญจาสส ณัฐิพัฒน์ เราได้อภิปราย ได้ทำภารกิจของสส สิ่งที่ตามมาคือการถูกดำเนินคดี ตัวผมเองก็ถูกดำเนินคดี ไม่รู้จะมีใครในห้องนี้ช่วยจ่ายบ้างไหม แต่ถูกดำเนินคดีเรียกค่าเสียหาย100 ล้านบาท โดยบริษัท Gulf Energy แต่ผมก็ต้องยืนยัน ไม่ว่าจะโดนดำเนินแค่ดีแค่ไหน ผมสัญญากับพี่น้องประชาชนว่าจะไม่เห็นพรรคก้าวไกลและนายรังสิมันต์โรมยอมแพ้อย่างเด็ดขาด แล้วผมจะทำให้พี่น้องมั่นใจว่า ระบบตั๋วระบบเส้นสายพรรคพวกพวกพ้องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคอร์รัปชันถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นอดีตแล้วพวกเราจะเปลี่ยนประเทศไทยเพื่อให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตอยู่บนผืนแผ่นดินนี้อย่างมีคุณภาพได้นี่คือคำสัญญาของผมนายรังสิมันต์โรมและพรรคก้าวไกล ฟังมาถึงขนาดนี้อยากจะฟังต่อไหม แต่ผมคิดว่าผมควรจะส่งมอบ เวที ให้กับอีกชายคนหนึ่ง ผมเชื่อว่าเขาจะทำให้เวทีนี้เนี่ยลุกเป็นไฟ แต่ผมต้องบอกกับพี่น้องว่า ลุกเป็นไฟแล้วนะอยู่ในห้องนี้ อย่าไปไหนต่อ ไม่เอานะไม่ใช่ไปตามสภ.อะไรไม่เอานะ อยู่ในห้องนี้ คนคนนี้เป็นคนที่ผมเคารพนับถือมาก เป็นชายที่ยังไม่ได้เข้าสภา แต่เป็นชายที่เป็นตัวอย่างที่ดี ของคนที่จะเป็นนักการเมือง ที่ผ่านมาในอดีตเขาผ่านประสบการณ์ทางการเมืองมาหลายอย่าง ตั้งแต่เป็นนิสิตนักศึกษาไม่ค่อยเข้าห้องเรียนหรอกครับ ไปอยู่ตามม็อบตามอะไรมีสมัชชาคนจนอะไรก็ไปกับเขา แต่จิตวิญญาณอันแข็งแกร่งของเขา ทำให้พรรคก้าวไกลสู้ไม่ถอย ทำให้พรรคก้าวไกลกลายเป็นพรรคการเมืองที่แหลมคม คนคนนี้ เป็นใครอื่นไม่ได้ ขอต้อนรับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการ ของพรรคก้าวไกลคนที่จะทำให้นักการเมืองของพรรคก้าวไกลกลายเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพและซื่อตรงต่อประชาชนขอต้อนรับครับปรบมือหน่อยครับ
เดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า